สำหรับคำถามของคุณแม่มือใหม่บางท่านที่ถามหมอมาว่า การอาบน้ำให้ทารกแรกเกิดไม่กล้าอาบ สามารถเช็ดตัวแทนได้ไหมจะทำยังไงดีคำถามนี้มีคำตอบค่ะ เนื่องจากเมืองไทยมีอากาศร้อนชื้นนะคะ คุณหมอแนะนำค่ะให้อาบน้ำให้ลูกน้อยของเราอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง เพื่อชำระคราบเหงื่อไคล กลิ่นอับชื้น แล้วก็คราบนมของตัวน้องนะคะ ส่วนจะอาบน้ำยังไงให้ง่าย คุณแม่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะมีวิธีการอาบน้ำให้นะคะ วิธีการอาบน้ำนะคะ อาจจะเลือกเลือกจากช่วงเวลาก่อน คุณหมอมักจะแนะนำว่าให้อาบน้ำในช่วงที่น้องท้องว่าง หรือเวลาก่อนเข้านอนนะคะ เพื่อความสดชื่นสบายตัวของลูกน้อย ขั้นตอนต่อมาเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีผ้าเช็ดตัวนะคะ สบู่สำหรับเด็กนะคะ แชมพูสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าใหม่ที่จะให้ให้น้องใช้นะคะ มี สำลีนะคะ คอตตอนบัดต่างๆค่ะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำอุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาเด็กถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ห่อผ้าเด็กด้วยผ้าเช็ดตัวค่ะ เริ่มจากการสระผมก่อนนะคะ เราก็จะอุ้มน้องไว้ในมือ แล้วก็ เอาศีรษะเด็กไว้ที่มือของเรา นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยใช้ปิดที่หูเด็กเพื่อป้องกันน้ำเข้าหูค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำมาราดที่หัวเด็กให้หมาดๆ แล้วเราก็ลงแชมพู แล้วก็ล้างแชมพูออกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำเด็กที่มาวางไว้ที่พักนะคะ ซับน้ำที่อยู่ศีรษะออก เราก็เปิดผ้าเด็กออกได้ค่ะ เมื่อเปิดผ้าเด็กออกเราจะเอาน้ำใช้มือเนี่ย กวักน้ำขึ้นมาเล็กน้อย ชโลมไปตามตัวของเด็ก แล้วก็ใช้สบู่ทำความสะอาดตามซอกต่างๆนะคะ หลังจากนั้นค่อยนำเด็กลงไปที่อ่าง เวลานำเด็กลงที่อ่างค่อยๆนะคะ ค่อยๆวางเด็กลงเพื่อป้องกันเด็กสะดุ้ง แล้วก็กวักน้ำล้างคราบสบู่ทั้งหมดที่อยู่ในตัวเด็ก อุ้มเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วก็ซับให้แห้ง ถ้าเด็กคนไหนมีลักษณะผิวแห้ง แนะนำให้ลงโลชั่นสำหรับเด็กนะคะ เพื่อป้องกันผิวที่แห้ง ส่วนสะดือเด็กถ้ายังมีอยู่ให้เช็ดแห้งค่ะ แล้วก็ตามซอกต่างๆที่ยังมีน้ำน้ำค้างอยู่ก็ให้ซับออก หลังจากนั้นก็แต่งตัวน้องให้สวยงามตามที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการได้เลยค่ะ สำหรับแชมพู สบู่ หรือโลชั่นสำหรับเด็กนะคะ คุณหมอแนะนำให้แยกจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนื่องจากเด็กมีผิวที่ระคายเคืองง่าย ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนสำหรับเด็กนะคะ